สวัสดีครับหนูชื่ออะไรครับ
ชื่อหนูดีค่ะ
หนูดีวันนี้ครูมีอะไรจะให้หนู มันก็คือ Baby Three อะไรเนี่ยหนูรู้จักปะ
ไม่รู้จักค่ะ
Baby Three Happy Day เนาะตัวสุ่มก็คือตามเนี้ยให้ทำไมรู้ไหม <laughs> รู้แหละครูบอกไปแล้ว ให้เพราะว่าเนื่องจากมีคนมาให้กล่องสุ่มครู70กว่ากล่อง แล้วจะให้ครูมาแจกนักเรียนเนี่ยซึ่งหนูดีเป็นหนึ่งคนที่ครูจะแจกให้เพราะว่าหนูดีเป็นหนึ่งเป็น20คนแรกที่เคยให้กล่องสุ่มครูนั่นก็คือคลิปนี้นั่นเองนี่คลิปนี้มีใครเคยดูบ้าง ในนี้เป็นอะไรหนูจำได้ไหม
เป็นให้ Baby Three V3 ในนั้นมี3ตัวค่ะ
โอ้มี3ตัวเลยอันนี้
ค่ะ
โอ้เป็นกระดาษวาดเขียนใช่ไหมเออถ้าใครเคยดูก็น่าจำได้นะครับมีหนูดีอยู่แล้วหนูดีเคยให้ครูหลายคลิปปะ ไม่เยอะ
ไม่เยอะค่ะ
ไม่ค่อยเยอะไม่ค่อยเยอะแต่ว่าถือว่าเป็นกลุ่มแรกๆที่เอาอะไรที่เอา
Baby Three สกุชชี่กระดาษ
ที่เอาซองสุ่มหรืออะไรเงี้ยมาให้ครูนะ วันนี้ครูจะให้หนูคืน อยากได้ปะ โอเคแล้วเราจะมาแกะกันนะว่าในนี้มันคือตัวอะไรอ่ะอยากได้ตัวอะไร
สีชมพูกับสีม่วง
เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับว่าหนูดีได้ตัวอะไรอ่ะเชิญเลย อย่าเพิ่งดูการ์ดห้ามดูการ์ด <laughs> แกะเลยลูกเนื่องจากมันเป็นกล่องที่เขาให้มามันอาจจะมีการแกะเพื่อเช็คการ์ดดูแล้วแล้วก็เช็คดูตัวนะครับมันก็เลยมีร่องรอยในการแกะอยู่บ้างนี่ประมาณนี้เลยแต่มันเป็นของใหม่นะเออลองแกะดูซิมันเป็นของใหม่หรือเปล่าครูก็อยากรู้เหมือนกันเฮ้ยสีอะไร
ไม่เห็น
1 2 3
อุ้ย โหน่ารักมาก
<laughs> สีอะไรอุ้ย
อุ้ย
มันมีกลิ่นหอมปะดมดูดิ
มีหอมแบบน้ำยาซักผ้า
โอ้ มีกลิ่นหอม
ตากิ้ง
ตากิ้งด้วย
360
โอ้
น่ารักมาก อันเดียวกัน
นี่มีการ์ดด้วยนะ
ได้เป็นตัวนี้
<laughs> ใกล้เคียงนะอย่างน้อยก็มีสีม่วง แต่ว่าหอมมาก
หอมมาก
ชอบไหม
ชอบมากค่ะ
<laughs> ดีใจไหม
ดีใจมากค่ะ
โอเคครูให้ครับ
ขอบคุณค่ะ
ก็เดี๋ยวฝากกดติดตามมาต่อไปนะว่าครูจะแจกอะไรให้ใครอีกแล้วก็ใครจะสุ่มได้อะไรอีกโอเคคลิปนี้บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายค่ะ